น
แล้วทำไมอ่ะ
หนูจะไม่ระบายทำการบ้านอีกแล้ว
อืม
ถ้าพ่อพูดอะหนูจะไม่ทำอะไรอีกแล้วหนู
อืม
จะยืนเฉยๆไม่ทำการบ้าน
อื ม ทำไปลูก
คุณแม่ ดีมากที่สุดแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าแม่ไม่พูดหนูรักแม่คนเดียวโอเคไหมคะ
โอ้แล้วคุณพ่อเสียใจร้องไห้แงๆเลยนะ
หนูก็รักพ่อด้วย
อืมอ่ะเรา
แต่พ่ออะ แม่พ่ออะ พูดเสียงดังอ่ะหนูไม่ได้ตั้งใจดูทำออกออกเป็นปุ๊บแบบนี้เลยอ่ะ
อื
แบบเนี้ย
ม
เนี่ย แบบนี้ค่ะ
อืมตั้งใจทำเอาทำทำ
ค่ะ
อย่าพูดเยอะทำเลย
ให้ถ่ายรูปทำไม
ไม่ได้ถ่ายแม่ดู
ตัว
โทรศัพท์แบตจะหมดหรือเปล่าอะไรเงี้ย อืมอ่ะทำไปรีบๆทำจะได้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อืมการบ้านเหมือนกันทำนั้นก่อนอ่ะ ตั้งใจทำนะคะ
แม่ทำอะไรอ่ะ
แม่ดูแบตเตอรี่โทรศัพท์ตั้งใจทำนะ
ทำไมแม่เหมือนถ่ายรูปเลยอ่ะ
ไม่เหมือน
ขอดูหน่อย หันมา
เดี๋ยวแบตเตอรี่มันจะลดแม่กำลังดูแบตเตอรี่โทรศัพท์อยู่ว่ามันลดไหม อ๋อหนูระบายสีตั้งใจสิลูก
ค่ะ ทำไมหนูต้องตั้งใจ อะขอดูแบตเตอรี่หน่อย